บนเส้นทางแห่งการศรัทธา บนดุนยาแห่งการหลงลืม บนความสุขที่ไม่ยั่งยืน จงอย่าลืมนี่แค่ดุนยา มีบ้านใหญ่โตมโหฬารลืมกูโบที่คับแคบไป มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่เคยไหมจ่ายซะกาตให้คนยากจน อัลลอฮ์คือพระเจ้าของฉัน อิสลามคือแนวทางของฉัน อัลกุรอานคือคำสอนสั่ง มุฮัมมัดคือนบีและรอซูล บนโลกกลมกลมโลกนี้ ไม่มีอะไรอยู่อย่างเป็นนิรันดร์แม้เศรษฐีรวยจนขาวดำ จะไม่มีใครรอดพ้นจากมาลิกิลเมาต์อยู่ดี บนเส้นทางแห่งการศรัทธา บนดุนยาแห่งการหลงลืม บนความสุขที่ไม่ยั่งยืน จงอย่าลืมนี่แค่ดุนยา มีบ้านใหญ่โตมโหฬารลืมกูโบที่คับแคบไป มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่เคยไหมจ่ายซะกาตให้คนยากจน มุงการและนากีรจะสอบสวน อะไรที่ทำไว้บนโลกนี้ จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ จะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว เรามาอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไร กินนอนอย่างสบายนั่นหรอ ใครส่งเรามาอยู่ตรงนี้ แล้วเมื่อไรไม่รู้ เราจะกลับคืนสู่พระองค์ กลับตัวกลับใจด้วยเส้นทางแห่งศรัทธา ก่อนที่เราจะกลับคืนสู่พระองค์ กลับตัวกลับใจด้วยเส้นทางแห่งศรัทธา ก่อนที่เราจะกลับ คืนสู่พระองค์ บนเส้นทางแห่งการศรัทธา บนดุนยาแห่งการหลงลืม บนความสุขที่ไม่ยั่งยืน จงอย่าลืมนี่แค่ดุนยา มีบ้านใหญ่โตมโหฬารลืมกูโบที่คับแคบไป มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่เคยไหมจ่ายซะกาตให้คนยากจน บนเส้นทางแห่งการศรัทธา บนดุนยาแห่งการหลงลืม บนความสุขที่ไม่ยั่งยืน จงอย่าลืมนี่แค่ดุนยา เส้นทางแห่งศรัทธา จงอย่าลืม เพราะนี่ก็แค่เพียงดุนยา ครับก็ไงก็ขอฝากเพลงนี้นะครับ เส้นทางแห่งศรัทธานะครับ จากผมนะครับ Shakir Title Asha นะครับ ก็ ร่วมเชียร์และก็โหวตผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์